เรื่องทุนเหรอฮะเรื่องทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่เหนื่อยยากมากเพราะว่าทำหนังเรื่องหนึ่งปกติในโลกของภาพยนตร์จริงๆมันใช้ทุนสูงมาก อาจจะ10 ล้าน5 ล้านนะครับ15 ล้าน20 ล้าน แต่หนังสเกลแบบผมเนี่ยผมไม่สามารถทำด้วยงบประมาณขนาดนั้นได้นะครับ ผมโชคดีที่ผม เดินออกจากวงการหนังอุตสาหกรรมในช่วงที่เทคโนโลยีดิจิทัลมันมั่งคั่งมันเจริญรุ่งเรืองมากและมันอยู่ตัวมาก การถ่ายหนังเรื่องนึงสามารถใช้ระบบดิจิตอล Full HD ได้สามารถขึ้นโรงได้อย่างแจ่มชัดมากแล้วก็อุปกรณ์ไม่แพงมีเครื่องตัดต่อที่บ้าน ผมว่าเป็นจังหวะที่เหมาะมากที่ผมจะทำหนังแบบที่ผมอยากทำทุนก็ลดน้อยลงทุนเรื่องนี้ผมไม่ได้ขอจากใครนะครับผมขอจากภรรยาที่บ้าน ภรรยาเก็บตังค์ไว้ก้อนหนึ่งเพื่อจะไปเป็นค่าเทอมค่านมค่าดูแลลูกเวลาป่วยอะไรเงี้ยฮะผมก็ขอหยิบยืมมาก่อนแล้วก็หาทางทำงานใช้ ขออย่างเดียวว่าผมได้ขอโอกาสเป็นตัวเองขอโอกาสได้เล่าเรื่องที่อยากเล่าได้ไหมสักทีหนึ่งในชีวิตนี้ นะครับภรรยาคิดอยู่นานมากสุดท้ายก็โอเค
คนจนแต่รวยน้ำใจใครจะว่ายากคนจนยิ่งใหญ่ ไม่มีแต่ลมอยู่ในสังคมความสุข ปริญญาฉันไม่เคยมีความรู้พอดีพออ่านออก
มากสุดท้ายก็โอเค คือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวพ่อแม่พี่น้องผมที่ผมเป็นมา30 ปี ผมก็อยากจะถ่ายทอดทั้งหมดที่อยู่ในใจออกมาให้หมดเพื่ออะไรเพื่อให้คนดูทั่วไปเนี่ยให้คนที่มีโอกาสมากกว่ามีทุนมากกว่ามีสติปัญญามากกว่านะครับ มีลู่ทางมากกว่าเนี่ยมองคนที่ขาดแคลน ในฐานะมนุษย์ด้วยกันนะครับ อันนี้คือโดยภาพรวมนะฮะผมอยากให้มีช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยน้อยลง นะฮะให้สองชนชั้นนี้เข้าใจกันมากขึ้น แต่ลึกกว่านั้นอีกในองค์คาพยพของภาพยนตร์ผมอยากจะพูดถึงครอบครัวนะครับ คือครอบครัวเนี่ยในฐานะคนจนที่ขาดแคลนทุกอย่างเนี่ยในโลกที่มันพัฒนาไปไกลมากเทคโนโลยีเจริญขึ้นอุตสาหกรรมทั้งหมดทุกอย่างทุกคนมือยาวสาวได้สาวเอาต้องมีเงินมีทองอยู่สามารถอยู่ได้ นั้น ท่ามกลางวิกฤตการณ์อย่างนี้ครอบครัวต้อง ทำยังไงผมพยายามพูดเรื่องนี้นะครับ แต่จะสื่อได้ไหม คนดูจะรับได้ไหมจะเข้าใจมันหรือเปล่า ผมไม่โทษใครเลยนอกจากตัวผม ผมอาจจะมีทักษะไม่มากพอ ทักษะยังอ่อนด้อยยังเข้าใจภาพยนตร์ไม่มากพอ ยังไม่เป็นนายหนัง ยังไม่มีเวลามากพอในการทำงานยังมีทุนน้อยมากเกินไปผมไม่โทษใครทั้งสิ้นเลยผมโทษตัวเองอย่างเดียว ผมทำเรื่องนี้ด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณล้วนๆด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มี เพราะฉะนั้นถ้ามันยังบกพร่องอยู่ก็คือผมต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องต่อไป